เรื่องราวของ Yellow Bird ที่ได้รับภารกิจพาครอบครัวนกไปส่งอีกฟาก แต่ภารกิจที่ว่ามานั้นเป็นเรื่องโกหก ความจริงแล้วเขาไม่รู้เส้นทาง เพียงแต่อยากจะพิสูจน์ตัวเอง จนพาครอบครัวนกฟ้ามาเสี่ยงตาย สวัสดีครับผม DUKANNA วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Yellow Bird นกซ่าบินข้ามโลก และก่อนจะไปรับชมกันนั้นผมขอ 55 ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวมาเริ่มต้นขึ้นที่ไข่ใบหนึ่ง ซึ่งถูกวางอยู่บนรังนกร้าง ด้านข้างของเขามีเปลือกไข่ที่แตกอยู่ และไข่ที่ว่ามีสภาพไม่ค่อยดีนัก และมันอาจจะเป็นเหตุผลที่แม่นกจากไป และทิ้งไข่เสียไว้กับรัง ทว่าไข่ใบนั้นยังคงมีชีวิต ขาของมันโผล่มาสองข้าง เดินต้อยๆเหมือนกับนกหลงทาง ในท้ายที่สุดไข่ใบนั้นตกลงบันได ไม่นานนักเปลือกไข่ก็แตกออก นั่นคือ Yellow Bird เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นโลกใบนี้ แต่ช่างน่าผิดหวัง แทนที่นกน้อยลืมตามา จะเจอกับแม่ของตน เขากลับเจอสิ่งปลูกสร้างของมนุษย์ที่ถูกทิ้งร้าง และไม่มีวี่แววของแม่นกที่จะอยู่แถวนี้ ไม่นานเต่าทองสาวตัวหนึ่งได้บินเข้ามา เธอบอกว่าเธอกำลังหาเพื่อน นกน้อยไม่เข้าใจด้วยซ้ำคำว่าเพื่อนน่ะหมายความว่ายังไง แม้กระทั่งชื่อของตัวเองยังไม่รู้ เต่าทองสาวที่เห็นเช่นนั้น ก็เลยอาสาจะดูแลนกตัวนี้เอง และแล้วเวลาก็ผ่านไปหลายปี นกตัวที่ว่าซึ่งผมจะขอเรียกว่า Yellow Bird เขาโตขึ้นกลายเป็นนกหนุ่ม ซึ่งกำลังฝึกซ้อมการขู่ที่เต่าทองเนี่ยสอนให้ และนั่นก็เพื่อปกป้องตัวเองในการออกไปเผชิญโลกกว้าง เพราะความจริงแล้วที่ผ่านมาตั้งแต่ Yellow Bird เกิด เขาไม่เคยออกไปจากบริเวณบ้านเลยทายพูดตามตรง เขาเป็นนกที่ขี้กลัวสุดๆ เพราะในระหว่างที่เขาโตมา กระต่ายที่มาอาศัยอยู่ด้วย มักจะเล่าเรื่องน่ากลัวให้ฟัง ถึงโลกภายนอกที่โหดร้ายทำให้นกตัวดังกล่าว ไม่กล้าเดินออกไปนอกเขตบ้านด้วยซ้ำเลยเป็นหน้าที่ของนางเต่าทอง ที่ต้องทำให้ Yellow Bird ใช้ชีวิตแบบนกให้ได้ เธอบอกว่านกน่ะเกิดมาเพื่อบิน เพื่อสำรวจพื้นที่ใหม่ๆ เป็นตัวแทนแห่งคำว่าอิสระ นายน่ะยังรู้น้อยไป นกแบบนายน่ะเห็นโลกได้ทั้งใบเลย ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่า Yellow Bird เนี่ยไม่อยากออกไปโลกภายนอก ความจริงแล้วเขาอยากจะออกไปใจจะขาด แต่ไม่มีความกล้าพอที่จะออกไป ทุกวันนี้เขาได้แต่เฝ้าดูวิวทิวทัศน์ผ่านหนังสือที่ถูกทิ้งไว้ ไม่เคยเห็นมันจริง ๆ ด้วยซ้ำ มันน่าแปลกที่เขาไม่มีความกล้าพอจะทำตามที่ใจปรารถนา และตัดภาพมาที่อีกฟาก มีครอบครัวนกฟ้ากลุ่มหนึ่งกำลังใช้ชีวิตกันตามปกติ พวกเขามีกันเยอะมากๆ และดูอบอุ่นสุดๆ มีทั้งเด็กเล็ก จนกระทั่งไปถึงนกแก่ นกแก่อ้วนตัวนั้นเป็นหัวหน้าฝูง เขาเหงยดูท้องฟ้าพร้อมแสดงสีหน้าที่หวาดกลัว เครื่องบินขนาดใหญ่บินผ่านท้องฟ้าไป ซึ่งพวกเขาเรียกมันว่านกเหล็ก ไม่นานลูกสาวของเขาก็มา ลูกสาวคาบใบไม้เก่าๆมาให้ดู แสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ การที่ใบไม้ร่วงลงมา โดยที่ไม่มีสาเหตุ นั่นมันหมายความว่าบ้านของพวกเขาหรือที่ที่พวกเขาอาศัยอยู่กำลังเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิแล้ว นกทุกตัวก็ดีใจ เพราะมันจะแปลว่าพวกเขาต้องอพยพไปที่แอฟริกา เพื่อหนีฤดูหนาวนั่นเอง มันเป็นการเดินทางแสนสนุกในทุกๆปี ที่พวกเขาเนี่ยจะมีร่วมกันเหล่าครอบครัวเริ่มกระจายข่าว และเริ่มเก็บข้าวเก็บของ นกจ่าฝูงมีชื่อว่าดาเรียส เขามีมือขวาเป็นนกหนุ่มชื่อคลาวซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของเขา สาเหตุที่หลานเป็นถึงมือขวา เพราะว่าคลาวนั้นเกิดมามีความสามารถ เขามี sixth sense ตั้งแต่เด็ก แน่นอนว่าหน้าที่จ่าฝูงต่อไป จะตกเป็นของคลาวแน่ๆ ขยายความคำว่า sixth sense มันคือสัมผัสที่ 6 ซึ่งนกผู้มีพรสวรรค์ และในอนาคตจะกลายเป็นจ่าฝูงต้องมี ในไม่ช้าพวกเขาจะกลายเป็นผู้นำ นั่นเพราะว่าพวกเขารู้วิธีการแก้ปัญหาต่างๆ และมีไหวพริบที่ดีมากๆ ไม่นานคราวก็จากไป ทว่าดาเรียสก็ยังไม่หายกังวลใจ เขากังวลอะไรสักอย่างอยู่ ลูกสาวของเขาเดฟก็เข้ามาหา ถามว่ามีอะไรหรือเปล่า ดาเรียสตอบกลับว่าพ่อน่ะกังวลเรื่องนกเหล็ก บางครั้งแล้วเราอาจจะต้องเปลี่ยนเส้นทาง แต่อย่ากังวลไป พ่อน่ะคิดไว้แล้ว ในขณะเดียวกัน ฝูงเป็ดก็บินผ่านหัวไป ไม่ใช่แค่นกที่ต้องอพยพ ในขณะที่ฤดูกาลกำลังจะเปลี่ยนแปลง ทางฝั่งเยลโลเบิร์ดยังคงเล่นอยู่ในบ้าน ไม่ออกไปไหนเหมือนเคย แมลงเต่าทองเธอรู้ดี ว่าเธอเนี่ยต้องทำอะไรสักอย่าง เพราะน่าจะถึงเวลาแล้ว เธอดีดลูกบอลซึ่งเป็นลูกโอ๊กออกไปไกลจากบ้าน ซึ่งมันก็ไกลมากๆ แน่นอนว่าเธอแกล้งเยลโลเบิร์ดครับ ไม่เพียงเท่านั้นเธอยังโกหกว่าเธอเนี่ยเจ็บขาอยู่ ไม่สามารถบินไปได้ หวยก็เลยมาตกที่เยลโลเบิร์ดครับ ที่ต้องเป็นคนเอาลูกโอ๊กกลับมา แน่นอนว่าเขาไม่มีทางเลือกมากนัก เลยจำใจต้องออกจากบ้านที่อาศัยมาทั้งชีวิต ข่าวดีคือ เส้นทางไม่ได้เลวร้ายนัก ในระหว่างที่เดินไปตามทาง เต่าทองก็แอบบินตามไปอยู่ ตัดภาพมาทางฝั่งดาเรียส เขาเนี่ยก็บอกกับครอบครัวว่าเดี๋ยวพ่อกลับมา เตรียมตัวให้พร้อมซะ ขอไปสำรวจเส้นทางสักหน่อย ดาเรียสบินไปตามนกเหล็ก อยากจะรู้ว่ามันหันไปทางไหน และจะไปจบลงเมื่อไหร่ เพราะความเชื่อของพวกนก นกเหล็กเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆ มันฆ่าชีวิตนกไปแล้วนับล้านตัว และในทุกๆปี นกเหล็กก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น ทำให้การเดินทางอพยพไปยังแอฟริกานั้น เป็นเรื่องที่ยากขึ้นเช่นกัน ดาเรียสกังวลเรื่องนี้ จนกระทั่งเขาไม่ทันสังเกตว่ามีแมวป่าแอบซุ่มจู่โจมเขา เขาถูกเล่นงานที่ปีกเต็มๆ ดาเรียสวิ่งกระเสือกกระสนอยู่สักพัก เหล่าแมวป่าเองก็ไม่ยอมลดละง่ายๆ จนในท้ายที่สุด ดาเรียสก็สามารถหนีมาได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าตนอยู่ที่ไหน ซ้ำร้ายยังบินไม่ได้อีกด้วย สภาพของเขาตอนนี้ไม่ดีนัก ได้เดินเข้าไปในโบสถ์หลังหนึ่ง ในขณะเดียวกันเยลโลเบิร์ดก็ตามหาลูกโอ๊กของตน ด้วยความระแวงสุดขีด เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่ตนได้ออกมา จนกระทั่งเขาได้เห็นนกแก่ตัวหนึ่ง ส่งเสียงครวญครางอยู่ในโบสถ์ร้องเรียกขอความช่วยเหลือ ในทีแรกเยลโลเบิร์ดก็จะหนีไป เพราะเขากลัวไปซะทุกสิ่ง แต่เสียงครวญครางเรียกร้องขอความช่วยเหลือของนกแก่นั้น มันดังพอที่เยลโลเบิร์ดจะได้ยิน เยลโลเบิร์ดคิดในใจจะทิ้งไว้แบบนี้ก็ไม่ได้ เขาเลยตัดสินใจไปให้ความช่วยเหลือ ดาเรียสตอนนี้ดูแย่มากๆ ดาเรียสบอกให้เยลโลเบิร์ดเข้ามาใกล้ เวลาของเขาเหลือไม่มากนัก ดาเรียสบอกกับนกเยลโลเบิร์ดที่เขาไม่รู้จักว่าครอบครัวของเขาต้องไปจากที่นี่ก่อนฤดูหนาวมาถึง มันเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย ในขณะที่เยลโลเบิร์ดกำลังดันตัวของดาเรียสขึ้นมา ซึ่งตัวเขาก็หนักมากๆ ดาเรียสก็ได้บอกว่าให้นายไปตามหานกสีฟ้าที่ชื่อคราว มีแค่เขาคนนั้นคนเดียวที่จะพาครอบครัวของฉันไปถึงแอฟริกาได้ ฝากไปบอกเขาว่าคราวต้องเปลี่ยนเส้นทางเพื่อเลี่ยงนกเหล็ก บอกให้เขาไปทางหินแหลมชี้ฟ้า จากนั้นก็ไปแม่น้ำที่มีหิ่งห้อย ก่อนที่จะเปลี่ยนทิศทางจนไปถึงทะเล ข้ามไปแล้วจะเจอกับแอฟริกา คราวมี sixth sense อยู่แล้ว ทางฝั่งครอบครัวนกฟ้าก็ช่วยกันบินออกตามหาตัวดาเรียสเหมือนกัน เพราะนี่มันผิดปกติมากๆ ตัวดาเรียสเองหายไปนานแล้ว เลยคาดว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ ไม่นานพวกเขาก็ได้เจอกับดาเรียสที่นอนอยู่กลางโบสถ์โดยสภาพที่ไม่สู้ดีนัก ดาเรียสที่ใกล้หมดลมหายใจ ได้บอกกับลูกสาวของเขาเดฟว่าจงฟังนกสีเหลืองก่อนที่เขาจะจากไปเลยครับเหล่านกฟ้าเสียใจกันมากๆ คราวเองก็เห็นนกตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆเลยถามว่านายเป็นใคร ไม่นานแมลงเต่าทองก็บินเข้ามา ถามว่านายคือคราวใช่ไหม แมลงเต่าทองเนี่ยมีชื่อว่าเลดี้บัคครับ เลดี้บัคถามซ้ำไปว่าพวกเธอใช่กลุ่มนกที่จะไปแอฟริกาหรือเปล่า คุณป้านกตัวหนึ่งตอบว่าใช่ แต่เราขาดผู้นำ ดาเรียสตายไปแล้ว เลดี้บัคที่เห็นเช่นนั้น เลยบอกกับนกทุกตัวไปว่า พวกเธอต้องพึ่งนกสีเหลืองตัวนี้นะ คราวไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่เพราะนกสีเหลืองหรือว่า Yellow Bird นะครับ เป็นนกที่พวกเขาไม่รู้จัก เป็นนกผอมกระหร่องที่มาจากไหนก็ไม่รู้ ไม่มีเหตุผลที่พวกเราต้องไปฟังเขา หรือทำตามเขาสั่ง ทางฝั่งเดฟเธอก็เดินเข้ามา พร้อมย้ำคำพูดสุดท้ายของดาเรียสพ่อของเธอให้ฟัง พ่อบอกว่าให้ฟังนกสีเหลือง เลดี้บัคก็พูดย้ำ ใช่แล้วแหละ มีแค่หมอนี่เท่านั้นที่รู้เส้นทางใหม่ ทุกคนพอได้ฟังก็ตกใจ พ่อสั่งให้เปลี่ยนเส้นทางหรอ เลดี้บัคบอกใช่ และไม่แค่นกสีเหลืองที่รู้ เพราะฉะนั้นนกสีเหลืองต้องไปกับพวกเธอด้วย เยลโลเบิร์ดไม่เข้าใจ กระซิบถามกับเลดี้บัคว่าเธอทำอะไรอยู่เนี่ย เลดี้บัคตอบกลับ ฉันจะทำให้เธอเป็นนกจริงๆไงเจ้าหนู เยลโลเบิร์ดก็บอกไปว่า แต่นั่นมันไม่ถูกต้องนะ เดิมทีแล้วคราวต้องเป็นผู้นำฝูงสิ ไม่ใช่ฉัน เลดี้บัคก็บอกว่าไม่เสมอไปหรอก ถ้าเกิดนายรู้ทางทำตามที่ผู้เฒ่าบอกซะ ไหนๆนายก็กล้าออกจากบ้านแล้ว ไปต่อเรื่อยๆเลย นี่เป็นโอกาสของนายนะ ที่จะได้เข้าฝูงนกจริงๆ เยลโลเบิร์ดเงียบไปสักพัก ก่อนที่จะบอกกับคราวและทุกคนว่าดาเรียสน่ะบอกเส้นทางฉันมาแล้ว และฉันก็รับปากเขา ให้คำมั่นสัญญาว่าจะพาพวกนายไปถึงแอฟริกาให้ได้ และสัญญาก็คือสัญญา ในทีแรกดูเหมือนว่าคราวเนี่ยครับจะยังคงติดใจอะไรบางอย่างอยู่ทว่าไม่นานแมวป่าก็เข้ามาทำให้เหล่านกแตกตื่น และต้องหนีไปคนละทิศคนละทาง นกน้อยในฝูงตัวหนึ่งที่บินไม่ได้นะครับ ถูกทิ้งไว้ด้านล่าง และด้วยความบังเอิญเยลโลเบิร์ดเนี่ยก็ได้ช่วยไว้ และพาออกมาได้อย่างปลอดภัยทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ไปเลยณวินาทีนั้นเหล่านกต่างชื่นชม พี่ชายของนกตัวน้อยมีชื่อว่าวิลลี่ เขากล่าวขอบคุณกับเยลโลเบิร์ด เดฟก็บอกกับเยลโลเบิร์ดว่าพ่อของฉันฝากนายเอาไว้ นายบินไปทางไหน เราก็จะบินตามไป คราวที่ไม่เห็นด้วยเป็นทุนเดิม เขารีบมาขัดจังหวะทันที ทำไมเราต้องไปฟังนกแปลกหน้าด้วยล่ะ เขามี sixth sense หรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่เดฟก็ตอบกลับไปว่า พวกเราต้องฟังคำขอสุดท้ายของพ่อนะ และคำขอที่ว่าก็คือ ฟังเยลโลเบิร์ดทุกคนเองก็เห็นด้วยครับ แต่คราวก็ยังคงติดใจ ดาเรียสพูดอะไรกับนายหรือเปล่า เขาพูดจริงใช่ไหมเยลโลเบิร์ดยืนยัน ดาเรียสบอกให้ฉันนำพาพวกนายไปที่แอฟริกา และเขาบอกว่าฉันมี sixth sense คราวก็ไม่พอใจครับ เขาไม่ค่อยเห็นด้วยกับความคิดนี้นัก ไม่นานเยลโลเบิร์ดก็ได้เห็นหินชี้ฟ้า ซึ่งเป็นเส้นทางที่ดาเรียสบอกก่อนหน้า เขารีบพาทุกคนไปทันที คราวหงุดหงิดเล็กน้อย ไม่มีใครฟังเขาเลย ในขณะเดียวกันเยลโลเบิร์ดก็ตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งใหม่ของเขามากๆ เส้นทางต่อไปคือการหาแม่น้ำที่มีหิ่งห้อย เขาอ้างว่าตัวเองรู้สึกได้ ในขณะที่เยลโลเบิร์ดนำฝูงนกบิน เลดี้บักก็มองอยู่ด้านล่าง เธอภูมิใจมากๆ พร้อมบอกให้เยลโลเบิร์ดบินไปเลย เธอทำได้อยู่แล้ว และดูเหมือนว่าตอนนี้เลดี้บักเธอจะมีเพื่อนใหม่เป็นกระต่ายนับ10ตัวเลย และการเดินทางก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ พวกเขาบินเรียงกันเป็นตัววี บินผ่านหลายพื้นที่ บินผ่านแม่น้ำและบ้านหนึ่งหลัง จนกระทั่งในท้ายที่สุด พวกเขาได้เจอกับสายน้ำที่มีหิ่งห้อย ซึ่งความจริงแล้วมันก็คือถนนที่มีไฟรถเยอะแยะมากมาย จนดูเหมือนแม่น้ำที่มีหิ่งห้อยนั่นเอง ในขณะเดียวกันคลาวก็บอกกับทุกคนว่า นี่มันบ้ามากๆ เราควรใช้เส้นทางเก่าเมื่อปีที่แล้ว เพราะเส้นทางที่เรามานี้ มันตรงกันข้ามกับเส้นทางเก่าเมื่อปีที่แล้วเลย แต่ก็ดูเหมือนว่าคำพูดของคลาวนั้น จะไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ หมายถึงว่าไม่มีใครฟังเขาเลยแหละครับ และแล้วพวกเขาก็มาบินพักที่เมือง ในขณะเดียวกัน ก็เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างกับเยลโลเบิร์ดทำให้เขาเนี่ยเด้งไปเด้งมา โชว์ความซื่อบื้อต่อหน้าเหล่านก และไปจบอยู่ในหม้อปิ้งหนึ่ง ไม่นานเดฟก็มาช่วย ในตอนนี้เยลโลเบิร์ดเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้ว ในทีแรกเขาคิดว่าตัวเขาเองนั้นทำได้ครับ แต่ในตอนนี้ไม่ เลยบอกกับเดฟไป ว่าฉันน่ะมีธุระต้องกลับไปที่บ้านก่อน พวกเธอไปกันเองได้อยู่แล้ว เดฟเธอตอบกลับแบบประชดว่าพวกเราน่ะไปได้อยู่แล้วแหละ คงใช้เวลา 5-6 วัน หรือมากกว่านั้น เรามีเด็กอยู่ด้วย บางครั้งเราคงจะหิวตาย หรือไม่ก็ถูกนกเหล็กกิน นั่นจึงทำให้เยลโลเบิร์ดทิ้งเหล่านกไว้ไม่ได้ จึงทำให้พวกเขาต้องออกเดินทางกันต่อ คลาวไม่เห็นด้วยครับ เขาก็เลยบอกกับทุกคนว่า เดี๋ยวเขาจะอยู่ที่นี่ เชิญไปโดยไม่มีฉันเลย หนึ่งในนั้นก็ตอบกลับว่าโอเค ปีหน้าเจอกัน คือพวกเขาไม่ได้สนใจคลาวขนาดนั้น สุดท้ายแล้วคลาวก็บินตามไปนั่นแหละครับ และแล้วการเดินทางเนี่ยก็เริ่มขึ้น นกน้อยเมื่อตอนต้นเรื่องนะครับก็พยายามจะบิน แต่น้องเนี่ยก็ยังบินไม่ได้นะ และโชคดีที่เยลโลเบิร์ดช่วยไว้อีกครั้ง วิลลี่บอกกับน้องชายของเขาว่าเดี๋ยวนายจะบินได้ ถึงตอนนั้นเสียงของนายจะเปลี่ยนด้วย ไม่นานเหล่านกก็ได้บินมาถึงชายฝั่ง ซึ่งคาดว่าที่นี่คือสเปน และอีกฝั่งของพวกเขาคือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเดิมทีแล้วต้องบินข้ามไป ก่อนที่จะไปถึงแอฟริกา ซึ่งในชายหาดนั้นก็มีนกตัวหนึ่ง เขาเป็นเจ้าของโรงแรม โรงแรมที่ว่าก็คือโพรงในต้นไม้นั่นแหละครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็ต้อนรับแขกเป็นอย่างดีเหล่านกฟ้าก็ถามว่าที่นี่คือที่ไหนทำไมถึงไม่มีนกตัวอื่นเลยล่ะ ปกติแล้วต้องมีนกที่อพยพมาบินพักที่นี่บ้างสิ นกที่เป็นเจ้าของนะครับก็ทำท่าทางเลิ่กลั่กก่อนที่จะบอกไปว่า อ๋อพวกเธอมาเร็วเกินน่ะ ตอนนี้พวกเธออยู่ในสเปน แต่คราวก็สงสัยครับ สเปนแน่หรอ หนูด้านล่างซึ่งเป็นหนูรับใช้นะครับก็บอกว่า พวกนายอยู่ในฮอลแลนด์ นกที่เป็นหัวหน้านะครับก็เหยียบหางไปหนึ่งทีพร้อมกล่าวขอโทษหนูของฉันเข้าใจผิดนะตอนนี้พวกนายอยู่ในสเปนจริงๆและเจ้าของนะครับก็เริ่มแนะนำที่พักโดยที่ไม่มีใครติดใจเลยนอกจากคลาวระหว่างเดินทุกคนก็เห็นว่าเยลโลเบิร์ดน่ะยังไม่มีชื่อเลยไม่ใช่หรอพวกเราเรียกเขาว่านกเหลืองมาตลอดเลยว่าแต่นายมีชื่อจริงๆไหมเยลโลเบิร์ดตอบกลับว่าฉันไม่มีหรอกในขณะเดียวกันคลาวก็เห็นว่าหนูเนี่ยกำลังจะเสิร์ฟหนอนซึ่งเป็นอาหารมื้อเย็นหนูตัวนั้นก็บอกว่าหนอนของเราน่ะอร่อยที่สุดในฮอลแลนด์ซึ่งมันน่ะก็เผลอหลุดปากถึงแม้ว่าจะแก้ตัวแต่คลาวก็จับพิรุธได้ด้วย sixth sense ของเขาเขารู้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่สเปนแน่ๆเขาเลยไปบอกกับทุกคนโวยวายใส่เยลโลเบิร์ดว่านายเป็นสายลับใช่ไหมนายเป็นพวกต่อต้านนกอพยพใช่หรือเปล่าวิลลี่ก็เข้าไปช่วยห้ามตอนนี้คลาวเนี่ยสติแตกไปแล้วโดยที่คลาวเนี่ยบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่สเปนหรอกเขาต้องโกหกเราแน่นอนทางฝั่งเยลโลเบิร์ดก็ไม่กล้าตอบโต้อะไรครับเพราะเขาก็รู้ตัวเขาเองดีว่าเขานั้นไม่รู้เส้นทางและนี่อาจจะเป็นฮอลแลนด์จริงๆก็ได้แต่ก็ไม่ได้บอกใครไปสุดท้ายแล้วหนึ่งในครอบครัวก็พาคลาวไปสงบสติอารมณ์ทางฝั่งเยลโลเบิร์ดเขาก็เริ่มไม่มั่นใจแล้วครับและจะขอถอนตัวแต่เดฟบอกว่าขอร้องละพาเราไปที่แอฟริกาหน่อยนะนายกังวลใช่ไหมว่าหลังจากนี้นายต้องเป็นผู้นำตลอดทางฝั่งแอฟริกาน่ะมีเพื่อนของพ่อฉันอยู่เขาชื่อว่าแซมโอคูเขาเป็นชาวไอริชพอถึงตอนนั้นแล้วเขาจะมานำแทนนายนายเองก็กลับบ้านได้เลยตกลงนะช่วยเราหน่อยเยลโลเบิร์ดปฏิเสธไม่ได้ครับเขาพามาถึงขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องมุ่งหน้าต่ออีกอย่างก็คือเขาไม่กล้าบอกความจริงว่าเขาเนี่ยโกหกเรื่องที่ดาเรียสบอกให้เขาเป็นผู้นำเพราะความจริงแล้วเนี่ยคลาวต้องนำครับในคืนนั้นเยลโลเบิร์ดได้เจอกับแมวน้ำอ้วน2ตัวเขาถามทางการไปแอฟริกาและได้คำตอบว่าที่นี่ไม่ใช่สเปนแต่เป็นฮอลแลนด์ซึ่งอยู่คนละฟากกับสเปนเลยทางฝั่งเฟร็ดหรือว่าน้องของวิลลี่จอมก่อปัญหานะครับก็หายตัวไปอีกแล้วตอนนี้เฟร็ดมาอยู่หน้าผาเขาอยากจะบินให้ได้ทางฝั่งพวกคลาวที่มาสงบสติอารมณ์อยู่บนฟ้าก็ดูเหมือนว่าเขาจะได้ผลครับเพราะการที่นกขึ้นไปบินสูงๆนั้นมันเหมือนกับยาเสพติดของนกเลยมันทำให้พวกเขาเนี่ยอารมณ์ดีและมีความสุขสุดๆแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนักเพราะการที่สุขเกินไปมันทำให้พวกเขาไม่รู้ตัวว่านกเหล็กตอนนี้กำลังบินมาทางพวกเขาโชคดีที่พวกเขาเนี่ยหลบมาได้แต่เผลอไปชนเฟรดที่อยู่ตรงหน้าผาทำให้เฟรดเนี่ยตกลงไปเขาร่วงลงไปในช่องลมทางฝั่งวิลลี่พี่ชายของเขาก็พยายามจะช่วยแต่ก็โดนลมเนี่ยเล่นงานเหมือนกันสุดท้ายแล้วเยลโลเบิร์ดก็มาช่วยไว้และคนที่มาช่วยอีกแรงก็คือแมวน้ำอ้วนนั่นเองรุ่งเช้าพอพวกเขาตื่นมาก็เจอกับนายพรานที่ไล่ฆ่าพวกเขาเยลโลเบิร์ดบอกให้ทุกคนเนี่ยล่วงหน้าไปก่อนเลยเดี๋ยวเขาเนี่ยจะถ่วงเวลาไว้เองพอจัดการกับนายพรานเสร็จแล้วก็ไปตามกลุ่มนกฟ้าที่กำลังบินข้ามทะเลอยู่ซึ่งนั่นมันคือเส้นทางที่ผิดเยลโลเบิร์ดพยายามจะบอกความจริงแต่ก็ไม่ทั้งหมดเขาไม่ได้บอกว่าเขาเนี่ยโกหกแต่บอกว่าทะเลนี้มันไม่ใช่เส้นทางที่เราควรจะไป พร้อมบอกให้ทุกคนน่ะหันหน้ากลับเถอะทว่าด้านหน้าของพวกเขานั้นคือคลื่นพายุและก้อนเมฆสีดำที่เกาะกลุ่มกันอยู่มันอันตรายมากๆคราวบอกกับทุกคนว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปน่ะก็ไปไม่ทันหรอกเราบินมาขนาดนี้แล้ววิธีที่ดีที่สุดก็คือบินลอดผ่านช่องอากาศไปและไปพักที่เกาะแถวนั้นแทนในตอนนี้คราวเป็นผู้นำและพาทุกคนมาบินหลบอยู่ในซากเรือหนึ่งกลางทะเลคราวโทษเยลโลเบิร์ดที่ทำให้พวกเขาเนี่ยมาอยู่ที่นี่แต่ทุกคนก็คิดในแง่บวกนี่ไม่ใช่เวลามาเถียงกันนะเด็กๆตอนนี้กำลังจะหิวเราไปหาอาหารกันดีกว่าและแล้วพวกเขาก็แยกย้ายกันก่อนที่จะเจอกับเสียงปริศนาและนกสีดำที่น่ากลัวที่เหมือนจะพยายามทำร้ายพวกเขาซ้ำร้ายเรือตอนนี้กำลังจะอับปางลงมันจะจมไปสู่ใต้ทะเลลึกในไม่ช้าในตอนที่กำลังวางแผนหนีกันน็อตตัวหนึ่งก็ตกลงใส่หัวของคลาวทำให้เขาเนี่ยหมดสติวิลลี่บอกให้ทุกคนล่วงหน้าไปก่อนเดี๋ยวฉันกับเยลโลเบิร์ดจะไปช่วยคลาวเยลโลเบิร์ดรั้งสายไฟไว้สุดแรงวิลลี่พยายามจะดึงตัวของคลาวแต่เขาเนี่ยก็ดึงไม่ไหวจนกระทั่งน้องชายของเขาเฟร็ดเสียงเปลี่ยนกลายเป็นเสียงใหญ่เลยล่ะครับและพี่แกก็บินได้แล้วน้องเนี่ยบินลงไปช่วยพี่จนสามารถช่วยคลาวและทุกคนก็ปลอดภัยในตอนที่กำลังบินหนีอยู่นั้นเรือเนี่ยก็กำลังจะอับปางด้านในก็มีนกมากมายที่อยู่ในนั้นเยลโลเบิร์ดพอมองดูพวกมันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายพวกเรานี่มันขอความช่วยเหลือเพราะน่าจะตกไปในบ่อน้ำมันเลยบินไม่ได้เยลโลเบิร์ดก็เลยช่วยพวกเขาด้วยการปล่อยเรือสำรองและนกอีกาผู้โชคร้ายก็ปลอดภัยทั้งหมดและกลุ่มนกฟ้าตอนนี้ต้องบินฝ่าคลื่นพายุและฝนที่ตกหนักพวกเขารู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ในดินแดนที่หนาวเหน็บมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่จะไปมากๆในตอนนี้แหละครับที่เยลโลเบิร์ดเนี่ยยอมบอกความจริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยดาเรียสตั้งใจจะให้คลาวนำผิดที่ฉันเองเดฟโกรธมากๆนายทำแบบนี้กับเราได้ยังไงนายพาพวกเรามาตายนะพวกเราอุตส่าห์ไว้ใจนายเยลโลเบิร์ดกล่าวขอโทษก่อนที่จะเดินออกไปครับทว่าไม่นานเยลโลเบิร์ดก็เห็นอะไรบางอย่างก่อนที่เขาจะกลับไปหาฝูงพร้อมขอโอกาสอีกครั้งแต่คราวไม่ยอมแล้วนายจะทำอะไรพวกเราอีกเยลโลเบิร์ดก็บอกไปว่าฉันไม่ได้ตั้งใจก่อนหน้านี้และฉันขอโทษจริงๆขอโอกาสให้ฉันอีกครั้งนี่เป็นทางเดียวที่จะพาพวกนายไปที่แอฟริกาได้แผนของเยลโลเบิร์ดก็คือการที่จะให้พวกนกขึ้นเครื่องบินไปนั่นเองซึ่งมันเป็นอะไรที่บ้ามากๆนกเหล็กเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับพวกเขานะเยลโลเบิร์ดบอกว่าพวกนายพิสูจน์แล้วหรือยังเหล่านกก็ไม่มีทางเลือกอยู่ดีครับไม่งั้นก็คงหนาวตายอยู่ที่นี่และพวกเขาก็เริ่มไปเลยซึ่งก็ปรากฏว่านกเหล็กไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นพวกเขาได้แอบเข้าไปด้านในถึงแม้ว่าในทีแรกคลาวจะไม่ยอมไปก็ตามและเยลโลเบิร์ดถูกหิมะทับอีกแต่คลาวก็ช่วยเขาไว้และทุกคนก็ขึ้นเครื่องบินอย่างปลอดภัยจนได้และในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็มาถึงแอฟริกาตามที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกถึงเวลาที่เยลโลเบิร์ดต้องออกจากฝูงแล้วล่ะครับแต่ทุกคนก็ไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่และความจริงคือคนที่ชื่อแซมโอคูน่ะไม่มีจริงหรอกอีกอย่างเยลโลเบิร์ดเนี่ยก็ไม่มีที่ไปอยู่ดี ชื่อก็ยังไม่มีอีก เอาเป็นว่านายมาเข้ากลุ่มฉัน และใช้ชื่อว่าแซมก็ไม่เลวนะ มันเลยทำให้หลังจากนั้นเยลโลเบิร์ดได้เข้าฝูงนกนั่นเอง แต่ถึงจะยังไงก็ตาม คลาวก็เป็นผู้นำนั่นแหละครับ ต้องยอมรับว่าคลาวนั้นมีความสามารถจริงๆ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับแซม หรือว่าเยลโลเบิร์ดแล้ว เพราะถึงแม้ว่าเยลโลเบิร์ดเกิดจะพาพวกเขาไปหนาวตาย แต่การนั่งเครื่องบินมาที่แอฟริกาก็ไม่เลวเหมือนกัน และนี่คือเยลโลเบิร์ดหากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ